เปิดไหมครับ นี่ในเพจแล้วนะ เมื่อกี้มันย้อนแสงอ่ะ ดิมดิมดิม ดิม ดิมดิม เปิดเปิดไฟให้หน่อย เปิดไฟเอ๊ะเปิดไม่ไม่ไม่ไฟอีกบล็อกหนึ่งอีกบล็อกหนึ่ง ตู้แยกอ่ะเออตู้น่ะ โอเค โอเคนะครับผม กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับพอดีเมื่อกี้ไลฟ์ผิดอันนะครับผมเมื่อกี้เราไม่ได้ไลฟ์ในเพจนะครับเราไปไลฟ์ในเฟซของไอคา นะครับผมเดี๋ยวพาดูรอบๆคันก่อนเลยนะครับผม ตัวนี้คือยาริส เอทีฟนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับรถมือเดียวออกห้าง ไอคาจัดหนักจัดเต็มนะครับชุดแต่งนะครับล้อใหม่นะครับผมพร้อมกับภายในจอ แอนดรอยด์ สุดปังเลยนะครับผม ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับผมรถปีใหม่ไมล์น้อยนะครับบอกคำเดียวว่าตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะครับผม สวัสดีทั้งสี่คนดูนะครับผม เราต้องถอยห่างออกมาให้เห็นตัวรถเต็มๆด้วยนะครับ อ่าเห็นอยู่นะ ตัวนี้นะครับผมผมจัดของแต่งมูลค่าเกือบ สองหมื่น กว่าบาทนะครับแต่ว่าเราขายราคาเท่าเดิมนะครับผมก็คือ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวให้น้องแอดมินปักหมุดได้เลยนะครับผม มาเดี๋ยวมารีวิวภายในกันต่อเลยนะครับผม อ่าถือกล้องดีๆนะ เลขไมล์เพียง เลขไมล์เพียง ห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับคือจอ Android จอ Android อันนี้ทั้งเซตเลยนะครับพร้อมหน้ากากนะครับแล้วก็เครื่องเครื่องเล่นเดิมของจอ Android เราก็แถมคืนให้ลูกค้านะครับผม พร้อมกับกล้องถอยด้วยนะครับ นี่นะครับผม ท่านใดที่ สนใจนะครับผมคันนี้ก็ จัดหนักจัดเต็มตอบโจทย์ลูกค้าพร้อมกับเงื่อนไขพิเศษของไอคาที่มีให้นะครับก็คือฟรีดาวน์นะครับผมฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะครับผมแล้วก็รับของแต่งที่มีได้ทุกอย่างถ้าใครอยากได้ล้อเดิมคืนไปด้วยเรายินดีนำล้อเดิมคืนให้ลูกค้าด้วยนะครับผม คันนี้มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเกียร์ออโต้นะครับผมตัวนี้มีเกียร์สำหรับโหมดสปอร์ตนะครับเอาไว้ทดเกียร์นะครับผมกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับผมเลขไมล์อยู่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่ากิโลนะครับผม book service มีครบนะครับ แล้วก็ย้ำว่าเป็นรถมือเดียวออกห้างนั่นเองนะครับผม book service ครบนะครับผม สวยๆแบบนี้นะครับผมกับราคา สี่แสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ถ่าย book service ให้พี่ยังครับ อ่า เมื่อกี้ตั้งกล้องผิดใช่ไหมเนี่ย จริงๆอะอย่าไปกดเล่นมันเยอะถ้ากดเล่นมันเยอะมันจะมันจะไปมั่ว กล้องตัวนี้ โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาถ่ายข้างนอกก่อน โอเคนะครับผม ยางตัวนี้เป็นยางของมิชลินนะครับผม ล้อเป็นล้อแม็กขอบสิบห้านะครับ ค่อยๆค่อยๆโยกออกมาเดี๋ยวลูกค้าจะเมา โอเคนะ ไม่ต้องกดใช้ใช้มือโยกเอาเดี๋ยวมันไปออโต้ของมันอยู่แล้ว ถ้ากด เดี๋ยว รูปออกมามันจะไม่สวย โอเคนะครับผมล้อแม็กเป็นล้อแม็กตัวโรงงานเดียวกับเลนโซ่นะครับผมตัวนี้เป็นก้านลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นก้านแปดแฉกนะครับผม ล้อสีดำแดงนะครับตัดกับชุดแต่งนะครับตัวรถเป็นตัว E นะครับผม Option ครบแล้วนะครับผม แตกต่างจากตัว G แค่ตัวปุ่ม Push Start นะครับกับกุญแจรีโมทแบบ keyless เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูอีกรอบนึงนะครับผมคันนี้ ห้องเครื่องเดิมๆนะครับ เส้นเดิมฝาโปร่งเดิมนะครับผมหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ สวยเดิมครบเลยนะครับผม ตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับผม เป็นอีโคคาร์สี่สูบเรียงนะครับผมพร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับ ไฟหน้าเป็น เป็นไฟหน้า แอล อี ดี ปกตินะครับผมเป็นไฟหน้าซีนอนนั่นเองนะครับผม ยังไม่ใช่โคมโปรเจคเตอร์นะครับแต่ว่าได้ชุดแต่งที่มี daylight ให้จากโรงงานด้วยนะครับผม ขอลองเอาผ้าเช็ดเลนส์กล้องนะ โอเคนะครับผม อ่า ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับผม สำหรับสาวกอีโคคาร์นะครับและอยากได้รถปีใหม่ไมล์น้อยตอบโจทย์แน่นอนนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราปิดให้ได้จริงนะครับผม เดี๋ยวให้น้องแพนรีวิวรอบคันนะครับผม ฟุกฟุกต้อง ต้องถืออย่างนี้ อันนี้เป็นช่วงฝึกหัดน้องด้วยนะครับ ไม่ไม่หมายถึงว่า ข้อมือลงอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคลิปนี้สามารถดูย้อนหลังได้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม